ตรงนี้มีนกแก้วนะครับเพื่อนๆเนี่ย นกแก้วเป็นกรงนกแก้วนะครับเพื่อนๆ สวยงามเลยนะครับ เฮ้ยมาอีกตัวอีกแล้วเนี่ย นี่ตัวนี้สีสวยมากนะ อ่าเสียงชัดแจ๋วเลยครับ อ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ่า อ่า ว้า ตัวนี้สีแดงครับเพื่อน อีกตัวก็สีเขียวอยู่ตรงนู้นนะภูเขา อันนี้เป็นนกแก้วอิเล็คตัสอีกคู่หนึ่งนะครับ นี่อีกคู่หนึ่งอยู่นี่เอง
แก้วเหรอ
นกแก้วอิเล็คตัส ว้าว สวยจัง เป็นอีกกรงหนึ่งที่สวยมากนะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆ อิเล็คตัสนะครับ ดูความสวยงามของนกแก้วอิเล็คตัสกันนะครับ โอ้สวยมากครับ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นนกที่ ครัวป้าบุญห้านะครับเพื่อนๆสวยงามมากจริงๆเลย น้องเขาน่ารักนะครับเขาจะเป็นคู่นะครับอันนี้เป็นอีกกรงหนึ่งครับที่พาเพื่อนๆไปชม ในระหว่างเดินชมนกนะครับเพื่อนๆ มันจะมีสวนดอกไม้ โอ้โหดูมุมนี้สวยมากครับ นี่ครับ เพื่อนๆสุภาพสตรีน่าจะชอบนะ นี่ครับ นี่ เป็นดอกไม้ประดับสวยๆนะครับ ตกแต่งได้สวยงามเลยครับ เดี๋ยวเราไปชม อีกกรงหนึ่งนะครับอิเล็คตัสเหมือนกันนะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับ มีหลายกรงมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนได้ชม ความงามของ อิเล็คตัส ตัวนี้สีออก แดงเข้มนะครับส่วน ตัวข้างล่างนี้นะครับนี่น้องๆที่กำลังกิน กินอาหารอยู่ตอนนี้ นี่ครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย น้องชื่ออะไรเอ่ยนะครับ ยังไม่ทราบชื่อนะ โอ้ดูอันนี้ก็จะเป็นอาหารของเขา โอ้เขาดูแลอย่างดีครับเป็นน้ำแล้วก็เป็นเมล็ดทานตะวันนะครับ ดูน้อง น้องก็จะมาแล้ว น้องเขาเริ่มหิวแล้ว นี่มาแล้ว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  นี่ แบบใกล้ๆเลย น่าอร่อยนะเนี่ย อร่อยไหมเนาะอร่อยไหมเนาะ โอ้โหนะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตตัด คลิปนะครับ เป็นโซนนกให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เป็นโซนที่น่าสนใจนะครับสำหรับครัวป้าบุญอีกโซนหนึ่งนะครับ สวยมากครับ อีกตัวหนึ่งก็ห้อยหัวอยู่ตรงนู้น นู่นนะอยู่ตรงนู้นตรงนู้น ทำไมเขากลับหัว กำลังดิ้นกำลังซนครับ เดี๋ยวไปดูอีกกรงนึงนะครับเพื่อนๆ ต่อกันเลยครับ ก็ตบท้ายด้วยด้วยกรงสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับนกนะครับ เดี๋ยวก็ นี่ อันนี้ก็กำลังกินอะไรอ่ะ โอ้ ทำอะไรอ่ะ ตัวนี้ก็กำลังแทะเหมือนกัน เพื่อนๆอย่าเอานิ้วไปแหย่นะครับเพื่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหน เห็นแล้ว ระมัดระวังนะครับ น้องๆนะครับ จะไม่ให้นิ้วแหย่นะครับเพื่อนดูฟันเขาจะคมนิดนึงนะครับเพื่อนๆเนี่ย ให้ดูแบบใกล้ชิดนะครับ ดูลวดลายครับ เนี่ย ดูลวดลายเขาเลย ใกล้ชิดเลย อืม สวยมากนะครับ เรากำลังสงสัยอยู่ คู่เขาไปไหนไม่รู้ คู่เขาไปไหนไม่รู้นะครับกรงนี้นะครับ น่าจะอยู่ข้างในกล่องหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกรงปิดท้ายนะครับสำหรับ การพาชมนกนะครับในวันนี้นะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับการพาชมนกที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ วันนี้ก็จะปิดท้ายด้วยกรงของอีกัวน่านะครับ อีกัวน่าอาลบิโนนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ ดูความน่าสนใจของอีกัวน่านะครับนี่ นี่เขากำลัง ว้าเอ้ย นี่ <laughs> ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับโอ้ย สวยมากเลย นี่ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ จากมองมุมใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ก็ มา ครัวป้าบุญนะครับ ก็ได้ มีโอกาสนะครับนำวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของกรงนกนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มองมุมใหม่กับPrasert Th นะครับ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ